สำหรับกลุ่มที่ทำงานกลางคืนนะคะเมื่อวานนี้ก็ลุ้นกันอยู่ว่าจะมีมาตรการใดออกมาเยียวยาบ้างเพราะว่าเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่าเดี๋ยวจะนำเข้าที่ประชุมศบคในวันนี้แล้วขอให้ติดตามหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นที่สุดแล้ววันนี้ศบคก็ยังไม่เคาะออกมานะคะว่าจะมีการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มคนที่ทำงานกลางคืนเพิ่มเติมหรือไม่เพราะว่าจับตามองกันตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานออกมาให้ข่าวแล้วนะคะแต่ว่ามีอีกด้านหนึ่งของผู้ประกอบการค่ะที่ออกมาพูดว่าถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะมีการปรับตัวกันมามากพอสมควรแต่นั่นก็ยังไม่พอเมื่อไปดูรายได้ก็พบว่ารายได้นั้นยังไม่เพียงพอกับรายจ่ายแล้วก็หวั่นนะคะว่าการระบาดรอบนี้ยิ่งมีโอไมครอนด้วยแล้วอาจจะทำให้ถึงขั้นต้องปิดกิจการค่ะ เจ้าของสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะคะสะท้อนบอกว่าการทำงานแล้วก็การช่วยเหลือเยียวยาของภาครัฐที่จะมาเยียวยาผู้ประกอบการนั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีแม้ว่าจะช่วยทดแทนกันไม่ได้แบบ 100% แต่อย่างน้อยก็ยังพอแบ่งเบาภาระไปได้ส่วนหนึ่งถือว่าทำให้สบายใจได้ในระดับหนึ่งแต่ทางที่ดีกว่านั้นค่ะสิ่งที่ดีกว่าการเยียวยาคืออยากให้รัฐบาลทำให้สถานบันเทิงกลับมาเปิดให้ได้เร็วที่สุดดีกว่าเพราะว่าร้านก็จะได้มีรายได้กลับมาด้วยโดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนกับงบประมาณของรัฐบาลและที่สำคัญนะคะช่วงใกล้ๆปีใหม่แบบนี้มันเป็นช่วงเทศกาลสำคัญค่ะ ร้านเขาก็หวังว่าเนี่ยแหละจะเป็นช่วงที่สามารถเปิดร้านแล้วก็สร้างรายได้เข้ามาในร้านได้แต่ปรากฏว่าพอมีเหตุการณ์โอไมครอนแล้วก็ทำให้การเปิดกิจการนั้นต้องเลื่อนออกไปก็เลยทำให้รายได้ที่หวังว่าจะเข้ามาในช่วงปลายปีต้องเลื่อนออกไปอีกแล้วถ้าเกิดสถานการณ์ยืดเยื้อแบบนี้ทางผู้ประกอบการบอกนะคะว่าอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องปิดแบบถาวรค่ะ
แล้วถ้าในขณะนี้ถ้าเรายังไม่สามารถเปิดสถานบันเทิงได้เต็มตัวนะคะคือถ้าทางรัฐ ยินดีที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการช่วยเหลือประชาชนนะคะเราก็ ยินดีค่ะยินดีแล้วก็ดีใจค่ะถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะคะคืออย่างน้อยเนี่ยช่วยแบ่งเบาพวกเราได้เนี่ยก็จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะท่านเพราะแบบว่า ตอนนี้มันอยู่ยากมากแล้วอะค่ะถึงแม้เราจะเปิดขายอย่างอื่นคือ พฤติกรรมการกินของคนมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะมันไม่สามารถขายได้ยอดขายเท่าเดิมหรือว่าคนที่จะเข้าเยอะๆเหมือนเดิมมันไม่มีแล้วอะค่ะ
ทางเจ้าของกิจการรายนี้ยังเล่าเพิ่มเติมนะคะบอกว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยทางร้านก็พยายามปรับตัวแล้วเพราะว่าได้รับผลกระทบจากการประกาศปิดของรัฐบาลทุกรอบตอนนี้หันมาเปิดขายจิ้มจุ่มแทนนะคะแล้วต้องลดค่าจ้างลูกจ้างจากเดิมเนี่ย 9,000 บาทถึง 20,000 บาทต่อคนต่อเดือนตอนนี้เธอบอกว่าจ่ายเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นลดลงมาขนาดนี้แต่ก็ยังไม่ได้ช่วยมากค่ะเพราะว่ายังมีภาระค่าใช้จ่ายอย่างอื่นๆที่ต้องแบกรับเอาไว้เดิมนั้นเธอบอกว่าเคยมีรายได้ถึงเดือนละ 1,500,000 บาทตอนนี้รายได้นั้นแทบจะไม่มีเลยนะคะ คราวนี้ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ค่ะคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปรากฏว่าเมื่อวานนี้ออกมาให้ข้อมูลนะคะบอกว่าเตรียมเสนอเยียวยาให้กับกลุ่มคนกลางคืนทั้งผู้ประกอบการสถานบันเทิงทั้งนักร้องนักดนตรีแล้วก็อาชีพที่เกี่ยวเนื่องกันเมื่อวานนี้เสนอข่าวบอกว่าตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะเยียวยาคนละ 5,000 บาทแล้วถ้าเกิดเป็นลูกจ้างในมาตรา 33 ด้วยแล้วอาจจะได้รับการเยียวยาแบบ2ทางก็คือทางสำนักงานประกันสังคมทางหนึ่งและอีกทางหนึ่งก็คือจากฝั่งของรัฐบาลส่วนเรื่องของระยะเวลาในการเยียวยาต้องดูคำสั่งของศบคค่ะบอกว่าถ้าเกิดธุรกิจเปิดช้าไปหลังจากวันที่ 16 มกราคมปีหน้าก็จะพิจารณาต่อไปแต่เบื้องต้นตั้งเป้าไว้ 1-2 เดือนแต่ว่าล่าสุดวันนี้มติของศบคก็ยังไม่สรุปนะคะว่าจะเยียวยากลุ่มคนกลางคืนเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ